ปรากฏว่าวันที่มาคุยก็จะไม่มาส่งคุณจิราพรคุณสรวงมานะคะแล้วตัวตัวคุณชัยเกษมแคนดิเดตนายกก็ไม่เอามาโชว์ตัวโชว์หน้าให้เราเลือกไม่เหมือนคุณอนุทินนี่คือมาด้วยตัวเองนะคะ
ครับ อืม อืม
ไม่เอาคุณชัยเกษมมาแถมพอในที่ประชุมคุณไอติมค่ะถามว่าไอ้เรื่องจะเอารัฐธรรมนูญ
ฮะ
สี่สิบ ที่มาโปรยยาหอมมา
อืมอืม
มีโปรโมชั่นจะให้ข้อยื่นข้อเงื่อนไขที่มันดีกว่าภูมิใจไทยเออจะเอารัฐธรรมนูญ
อืม
สี่สิบ ที่เรายอมรับว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีใช่ไหมคะเอามาล่อปรากฏว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคได้ศึกษาแล้วนะคะดิฉันทราบมาว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคได้ศึกษาแล้วมันไม่ง่ายมันต้องใช้เวลามันต้องออกกฎหมายลูกมันต้องตั้งคณะกรรมการมันไม่ได้เอาอยู่ดีเอามาใช้ได้จริงก็กินเวลาลากยาวไปเป็นปีสองปีกว่าจะได้ใช้มันก็หมดสมัยพอดี
อืม ครับ
อันนี้ก็คือการเตะถ่วงนะคะเพื่อจะคุมอำนาจตอนเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมฟังปุ๊บ
มองอย่างนี้อ่า
อ่าทางทางที่เจรจาบอกว่าที่คุณเสนอมาว่าจะเอา รัฐธรรมนูญสี่สิบน่ะมันเป็นไปไม่ได้
รัฐมนต์สูมา
ในแง่กฎหมายเราไปศึกษามาดีแล้วมันไม่ได้ คุณภูมิธรรมบอกว่าเออใช่ผมก็อย่างนี้ก็มันไม่ได้ก็ตัดไป ก็ตัดของแถมอันนี้ไปก็คือไม่ได้ก็ก็ไม่เอาก็แสดงว่าคุณยื่นเงื่อนไขเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้ ไม่ได้ศึกษามาว่ามันเป็นไปได้เพียงแต่ว่าให้ดูเผินๆนะดีแต่มันทำไม่ได้ใช่ไหมคะมันมันถึงเอามาเป็นเงื่อนไขว่าในความจริงใจทั้งหมดคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งอะไรเนี่ยเนี่ยเรามาถึงต้องไปเลือกภูมิใจไทยไงไม่ใช่ไม่ได้เลือกเพราะดีนะเพราะเลือกว่า
โอเค
เพราะว่านั่นแย่กว่าเข้าใจไหม
พี่